เฮ้ย จริงดิ ชีวิตฝั่งคุณมันสงบสุขมากเกินไปหรือเปล่าครับ ถึงได้ออกมาพูดว่าจะยึดภาคอีสานภายใน 3 ชั่วโมง ต้องขออนุญาตถามพณท่านผู้แข็งแกร่งหน่อยว่า จะยึดตอนไหนเวลาไหน และพณท่านนั้นส่างเมาหรือยังที่พูดแบบนี้ สวัสดีครับ พอดีว่าผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่อยู่ใน TikTok นะครับ พอดีว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่น TikTok เท่าไหร่ แต่เมื่ออ่านข้อความนั้นมันบอกได้คำเดียวว่าจี๊ด จี๊ดจริง ๆ นะครับ เขาบอกไว้อย่างนี้ครับ เขาบอกว่าทหารลาวสามารถยึดภาคอีสานของประเทศไทยได้ภายใน 3 ชั่วโมง เฮ้ย จริงดิ นะครับ แล้วเขาบอกว่าทหารไทยรบไม่เป็นนะ แล้วก็มาเสียชีวิตอยู่อะไรจุดๆอะไรผมอ่านไม่ออกนะครับ ว่านับพัน มันจริงหรือเปล่า ที่คุณพูดเนี่ยคุณมั่นใจขนาดไหนครับว่าคุณจะยึดภาคอีสานได้ภายใน 3 ชั่วโมง นี่ขนาดประเทศที่คุณบอกว่า โอ้ย รักนักรักหนาเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้อง เหมือนว่าคลานออกจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน เขายังทำไม่ได้เลยครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับว่า สมรภูมิช่องบกนะฮะที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะฮะเนิน 500 หรือว่าเนิน 408 ชาติที่คุณบอกว่าคือพี่คือน้อง รักและเทิดทูนบูชาเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับ ยังตีเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ ยังผ่านทหารจังหวัดอุบล หรือว่าทหารอีสานใต้ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยประกาศเลยนะครับว่าเขาจะยึดอีสานให้ได้ภายใน 1 ชั่วโมงเขายังทำไม่ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่า ผมเป็นห่วงนะครับ ผมเป็นห่วงนะ ชีวิตคุณอาจจะสงบสุขมากเกินไปนะครับ ไทยนี่รักสงบครับ ไทยก็เหมือนกับ พวกต่อแตนนะครับ อยู่ในรังสงบสงบ แต่เมื่อไหร่คุณมาแหย่รังแตน วันนั้นนะครับ ชาวไทยทุกคนนะฮะ เขาจะออกมาว่าคุณเดือดดาลคุณต่อว่าคุณแน่นอนนะครับ คุณอยู่ดีไม่ว่าดีครับ ชีวิตคุณมันสงบเกินนะครับ และฝากเอาไว้ให้คิดด้วยนะครับ ว่าอย่ามายุ่งกับประเทศไทยนะครับ คุณจะไปทะเลาะกับที่ไหนคุณก็ไปนะครับ แต่คุณอย่าเอาประเทศไทยไปยุ่งเกี่ยวกับคุณนะครับ เมื่อไหร่คุณแหย่เข้ามาที่ฝั่งไทยเมื่อไหร่นะครับ คุณแหย่เข้ามาย่ำยีหัวใจคนไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าสยามเลือดเย็นนั้นเป็นยังไงนะครับ ฝากเอาไว้ให้คิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตบท้ายด้วยคลิปของ
ລາວຮັກ
ทหารฝั่งเพื่อนบ้านเราหน่อยนะครับ ผู้ที่เขาบอกว่าแข็งแกร่งกว่าทหารไทย ดูครับสภาพที่ว่าแข็งแกร่งกว่าทหารไทยนั้นนะ โดนกองกำลังไม่ทราบฝ่ายครับ ตีแตกไปสามฐานแล้วนะครับ สภาพแบบนี้นะจะมายึดภาคอีสานนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะฮะ คิดดูให้ดีนะ พักผ่อนให้เยอะๆนะครับ จะได้ไม่ฟุ้งซ่านนะครับ